โอเค โอเค เดี๋ยวกำลังเข้าไปดู โอเค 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 ลูกกวางขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอแล้ว เจอแล้ว กำลังดู กำลังดู ขอบคุณมากสำหรับข่าวคราวอะไรที่ส่งมาให้ดูนะคะ ลูกกวางค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ สุผู้สุคน ลูกกวาง พอดี เอา พอดี เอ้า โทรศัพท์ก็ได้ พอดีอยู่โรงพยาบาลนะคะ พี่น้องค่ะ อาจจะไม่ได้ แกโดนดราม่าไปถ่ายอะไรอะ ไปถ่ายคลิปเหรอหรืออะไร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะ กล้องอาจจะไม่ดีนะคะ พี่น้องคะ อาจจะมีอะไรติดขัดบ้าง คือแบบว่าอยู่โรงพยาบาลเขาไม่ให้ใช้เสียงเนาะ ขอบคุณหลายๆ ลูกกวาง ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ พอดีพาพ่อใหญ่มาเข้ายานะคะ อาจจะเปิดเสียงบ้าง เปิดเสียงบ้าง ปิดเสียงบ้าง ต้องขอโทษขออภัย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีทุกคนทุกท่าน ส่งกำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ส่งกำลังใจให้อีหล่าน้อยเฮาคือเก่า เก่าเด้อพี่น้อง อ๋อ ที่ว่าไปถ่ายฮักแพง อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ลูกกวาง โอเคค่ะ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยวก็จะขอเพื่อนๆลงแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ลูกกวางค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะ เลิฟเลิฟสุผู้สุคนเด้อค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจลูกกวาง เดี๋ยวกำลังไล่ดูนะคะ ลูกกวางค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษขออภัย FC ที่เข้ามาส่งกำลังใจ แล้วทำไมว่า เอ๊ะ บางทีก็เสียงหาย บางทีก็นู่นนี่นั่นนะคะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจค่ะ ดูกันนะแม่ โอเคค่ะ ไปไป ไม่ต้องจอด ไม่ต้องจอดลูกกวาง เดี๋ยวแม่ขออนุญาตดูคลิปที่หนูส่งมาสักครู่ก่อนนะคะ เลิฟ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 ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกกวางค่ะ เธอนี่ก็สุดยอดจริงๆนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ตลอด ขอบคุณค่ะ ไปแล้วพี่น้องค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องค่ะ สถานที่ไม่เอื้ออำนวย อัปเดตให้แม่คนเดียว สุดยอด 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 เธอนี่สุดยอดเลย สถานที่ก็ไม่เอื้ออำนวย เขาไม่ให้ใช้เสียงเท่าไหร่ แต่เราก็อยากใช้นะคะ คือเสียงทีวีก็เสียงดังด้วย ก็จะพยายามที่จะแบบว่าพูดคุยกับลูกกวางเนาะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัย